ต่อมาเอาเสียงแซ้มลงนะครับ ก่อนอื่นให้มาเลือกแบงก์ก่อนว่าจะเอาแบงก์ไหนนะครับ กด favorite แล้วก็เลือกแบงก์นะครับ เอาเบอร์เก้าแล้วกัน เบอร์เก้าอันแรก ตอนนี้เบอร์เก้าเสียงแรกมันเป็นเสียงเปียโนนะครับ เราไปเลือกเสียงแซ้มกดไอ้นี่ออก เรามากดตรงนี้นะครับ perform ปึ๊บหนึ่งที เรามาเลือกเลือก cursor มันเนี่ย ให้มันมาให้มันตรงคำว่าเนี่ย มันจะมีสองอันนะที่มันเป็น P R S T กับ user เนี่ย เลื่อนตรงนี้ให้มันเป็น user แล้วเราก็กด enter ไป มันจะโผล่หน้านี้ อันนี้เป็นรายชื่อเสียงแซ้ม มันจะเป็นเสียงแซ้มอย่างเดียวนะตรงเนี้ย มันจะไม่มีเสียงเครื่องเลย เราก็เลือกเอา สมมุติผมเอา เสียงนี้ เสียงเครื่องเป่า ให้ผมกด enter ก่อนหนึ่งที ให้มันมากลับมาหน้านี้นะครับ แล้วก็กด favorite ค้างไว้ มันจะเป็นไฟแดงนี้ แล้วกดเลือกเลขอะไร กดค้างไว้ เลือกเลขเบอร์ศูนย์อ่ะ ตอนนี้มันเซฟลงเบอร์ศูนย์ละ เรากลับมา preset ของเรากด favorite นี่เบอร์ศูนย์ ตอนนี้เบอร์ศูนย์เป็นเสียงบาสละ ถ้าเราจะเอาเสียงเครื่อง เสียงเครื่องมันที่ไม่ใช่เสียงแซ้มลง ให้เรากด perform ออกนะครับ กด perform ออกอย่างนี้ แล้วก็มากด favorite ออกตรงนี้ แล้วก็มาเลือกหมวดมันเลย อย่างนี้นะครับ เอาเสียง ผมจะเอาเสียงอันนี้ลงเบอร์สาม จะเอาเสียงนี้ลงเบอร์สามนะ ผมก็กด ตอนนี้อยู่แบงค์ศูนย์นะ เอ้ย ตอนนี้อยู่แบงค์เก้า ผมก็จะเอาเสียงนี้ลงเบอร์สามก็กดนี้ค้างเลย ปึ๊บ นี่มันเซฟลงเบอร์สามแล้ว แค่นี้ กลับ preset กัน นี่ อันนี้ต้องให้มันเป็นไฟแดงนี้ก่อนนะครับ มันถึงจะเป็น preset เรา